ค่ะครูปอพอดีว่าหนูอยากทราบเกี่ยวกับว่าวิธีการดำเนินการเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนแล้วก็วิธีการ ประเมินเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนของครูปอค่ะ
ค่ะ การจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนก็จะเป็นนักเรียนชั้นอนุบาล3นะคะ
ค่ะ
ก็จะใช้วิธีในการจัดกิจกรรม6กิจกรรมหลักก็คือกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ
ค่ะ
กิจกรรมเสริมประสบการณ์กิจกรรมเสรีกิจกรรมสร้างสรรค์กิจกรรมกลางแจ้งแล้วก็กิจกรรมเกมการศึกษา
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ทีนี้ยังไงต่อนะคะคำถามต่อไป
ค่ะแล้วก็เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนนะคะแล้วก็วิธีการประเมินเด็กอะค่ะครูปอมีวิธีการดำเนินการอย่างไรคะ
การประเมินเด็กก็จะประเมินพัฒนาการทั้ง4ด้าน
ค่ะ
ก็โดยใช้แบบสังเกตจากการจัดกิจกรรมทั้ง6กิจกรรมหลักนี่แหละอย่างเช่นว่ากิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะก็จะประเมินพัฒนาการทั้ง4ด้านว่าเวลาเราจัดกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะเนี่ยพัฒนาการด้านร่างกายของเด็กเป็นอย่างไรนะคะ
ค่ะ
ด้านอารมณ์เขามีอารมณ์ร่วมมีความสนุกสนานไหม นะคะแล้วก็ด้านสังคมเขาสามารถเข้ากับเพื่อนแล้วก็ ด้านสติปัญญาเขามีปฏิภาณไหวพริบในการแก้ปัญหาไหมอันนี้ก็คือในการประเมินแต่ละกิจกรรมซึ่งกิจกรรมเสริมประสบการณ์ก็จะสังเกตที่การสนทนาโต้ตอบของเด็กว่าเด็กสามารถพูดสนทนาโต้ตอบกับครูได้ไหมนะคะกิจกรรมเสรีก็จะดูที่ การเลือกเล่นของเล่นการเล่นแล้วรู้จักเก็บไหมเก็บของเข้าที่ให้เรียบร้อย ตามที่ข้อตกลงของเราได้วางไว้ไหมนะคะ
ค่ะ
กิจกรรมสร้างสรรค์ก็จะดูที่พัฒนาการของกล้ามเนื้อเล็กอย่างเช่นในเรื่องของการปั้นดินน้ำมันการฉีกปะติดกระดาษกล้ามเนื้อเขามีความมีพัฒนาการที่ดีแข็งแรงสามารถนวดดินน้ำมันสามารถฉีกปะกระดาษได้มีพัฒนาการที่เหมาะสมกับวัยไหมนะคะอย่างต่อไปกิจกรรมกลางแจ้งก็จะมาประเมินที่ในเรื่องของพัฒนาการทางด้านร่างกายเป็นหลักก็คือ กล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่ของเขาแข็งแรงสามารถเคลื่อนไหวได้คล่องแคล่วว่องไวไหมนะคะ ต่อไปในเรื่องของกิจกรรม เกมการศึกษา อันนี้ก็จะมาประเมินส่วนมากก็จะเป็นในเรื่องของด้านสติปัญญาว่าเขาสามารถที่คิดวิเคราะห์แยกแยะนะคะจัดหมวดหมู่ได้ไหมนะคะมีการเปรียบเทียบได้ไหมอันนี้ก็คือในเรื่องของการประเมินพัฒนาการเด็กในห้องเรียนค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วถ้าสมมุติว่าเกิดมี สมมติว่าเด็กมีปัญหาแล้วก็ทำแบบว่าอย่างที่ครูตั้งเป้าหมายไว้ไม่ได้ครูปอจะมีวิธีการ แก้ไขอย่างไรคะ
ถ้า ปัญหาในการประเมินพัฒนาการเด็กตามที่เราวางแผนไว้ตามแผนการสอนนะคะ ถ้าเราไม่ได้เป็นไปตามแผน
ค่ะ
ก็จะต้องกลับมาดูซ้ำในวันต่อไปค่ะ เพราะว่าบางทีกิจกรรมภาระงานของครูเนี่ยก็จะมีมาก
<laughs>
ไม่ได้มีหน้าที่ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างเดียว เพราะฉะนั้นก็คือถ้าเราไม่ได้ประเมินตามแผนวันนี้ที่วางไว้วันต่อไปเราก็ต้องกลับมาดูเด็กซ้ำอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็นำปัญหาหรือวิธีการที่จะต้องแก้ไขพัฒนาปรับปรุงให้เด็กเขามีพัฒนาการที่ดีขึ้นตามวัยค่ะ
ค่ะ แล้วครูปอสอนเด็ก เด็ก แล้วเด็กแบบว่ามีความสุขสนุกสนานเกี่ยวกับการเรียนการสอนใช่ไหมคะแบบว่าการจัดกิจกรรมทั้งหกกิจกรรมหลักในชั้นเรียนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ อันนี้เด็กเขาจะตอนเช้าเลยเราก็จะเริ่มที่กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะเนาะมันก็เหมือนเป็นการละลายพฤติกรรมเหมือนเป็นการให้เด็กได้
อ๋อ
เข้ามาเรียนอย่างมีความสุข เพราะว่าการที่เขาจากอ้อมอกพ่อแม่บางครั้งช่วงเช้าก็จะมีปัญหาในเรื่องไม่อยากมาโรงเรียนบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็คือยังอยากอยู่กับพ่อกับแม่เราก็ต้องหาวิธีในการจัดกิจกรรมทำยังไงกิจกรรมแรกให้เขาได้มีความสุขและก็สนุกที่สุด
ค่ะ อืม
หลังจากกิจกรรมแรกผ่านไปก็จะไม่ค่อยมีปัญหาค่ะ
ค่ะ ค่ะครูปอเดี๋ยวหนูก็มีเรื่องสัมภาษณ์ครูปอประมาณนี้ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะแล้วขอบคุณครูปอมากนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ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 
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวมีโอกาสจะเข้าไปเล่นด้วยนะคะที่โรงเรียนค่ะ
โอเคได้ได้ค่ะแวะมาเลยจ้ะ
ค่ะขอบ ค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ